ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่ป้ายรถอโศกเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกบินทร์บุรีครับ